ครับ
สวัสดีค่ะ
ผมร้อยโทจงรักพัชนะจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่สามสิบสี่ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพันตรีหญิงอรุณรัตน์ปันแก้ว จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาค สาม รุ่นที่ สองทับหกห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพันตรีหญิงนิติการภูเชื้อ จิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ สามสิบสี่ ค่ะ
ครับวันนี้เราสามคนนะครับอยู่ที่บ้านบัวตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับพี่เอ๋ครับน้องติ๊กครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาดูอะไรครับเนี่ย
ค่ะ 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 ก็วันนี้เราจะมาชมหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงของหมู่บ้านบ้านบัวนะคะ ซึ่งจะมีการทำจักสาน ทำ สุ่มไก่ ทำอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ แล้วมีอะไรอีกไหมคะน้องติ๊ก
แล้วก็ชุมชนบ้านบัวนะคะ เขาเป็นต้นแบบของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งได้รับรางวัลระดับประเทศตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้มา สาม ปีซ้อนเลยนะคะ แล้วก็ปีล่าสุดคือ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ
ค่ะ
ครับไม่ว่าจะเป็นการสานจักสานนะครับทำสุ่มไก่
ค่ะ ค่ะ
ทำผลิตภัณฑ์ที่ทำจากไม้ไผ่แล้วยังมีในเรื่องของการทำเตาชีวมวล
ค่ะ ค่ะ
เตาประหยัดพลังงานเตาเผาขยะแบบไร้ควันนะวันนี้เราสามคนก็จะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูบรรยากาศในบ้านบัวตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศทุ่งนาสวยๆงามๆไปก่อนนะครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าเป็น เป็นข้าวอินทรีย์ด้วยนะคะ
ข้าวอินทรีย์นะครับผลิตภัณฑ์บ้านบัวที่สำคัญก็คือข้าวอินทรีย์
ค่ะ ค่ะ
ข้าวพอสีมาก็จะเป็นแกบแกบแล้วก็จะเป็นพลังงานทางเลือกอีกหนึ่งทางที่เราจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูข้างในนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวน้องติ๊กกับพี่เอ๋ก็จะลงพาคุณผู้ชมไปดูนาข้างในนะครับว่าสวยงามขนาดไหนเชิญนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับดูทุ่งนาบ้านบัวนะครับ
ข้าวสวยมาก
ข้าวอินทรีย์ข้าวที่เคยรับรางวัลนะครับผลิตภัณฑ์ก็จะเห็น นาบ้านบัวนะครับเป็นข้าวอินทรีย์นะก่อนที่คุณผู้ชมจะไปดูจากสารก็จะดูผลิตภัณฑ์ที่ทำจาก ข้าวตอนนี้เขาปลูกข้าวกันเยอะอยู่ไม่ถึงหน้าเกี่ยวหน้าเกี่ยวก็คงจะเป็นพฤศจิกาธันวา
ค่ะ
ตอนนี้ข้าวอินทรีย์สวยงามมากน้องติ๊กกับพี่เอ๋ก็ ตอนนี้เพลิดเพลินกับนาทุ่งนาสวยงามนะครับวันนี้
เพลิดเพลิน ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ
จิตอาสาพาเรียนรู้นะครับชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงนะครับคุณผู้ชมครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่คุ้มตามรอยพ่อนะครับเศรษฐกิจพอเพียงของชุมชนบ้านบัววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาดูฐานที่หนึ่งฐานหนึ่งก็เป็นอะไรน้องติ๊กตอนนี้
เหมือนจะเห็นเป็นเข่งแวบๆนะคะ
ใช่ครับเป็นการสานเข่งพี่เอ๋
ค่ะ สาร ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูการสานเข่งข้างใน
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
เชิญครับ
ได้ยินว่าชุมชนนี้เขามีผลิตภัณฑ์ดีเด่น ก็คือจะเป็นอะไรนะคะ เข่ง
เข่งสุ่ม
สุ่ม
เพลงสุ่ม
ไก่
ไก่
ไก่ค่ะ
แล้วก็บันไดไม้
ใช่แล้วก็มีข้าวอินทรีย์ด้วยนะคะ
มีข้าวอินทรีย์มีปุ๋ยหมักชีวภาพเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเข้าไปดูข้างในกันนะครับ
อันนี้
นี่ก็คือรอบๆนี้ก็คือเป็นชุมชนบ้านบัวก็คือนี่วัดดอกบัวข้างในก็จะเป็นโรงเรียนแล้วก็จะเป็นอุโมงค์ไม้ไผ่เดี๋ยวเราจะไปพากันไปอุโมงค์ไม้ไผ่ตอนนี้เราพาคุณผู้ชมมาดูฐานที่หนึ่งการสานเข่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าบอกหมอบ้านคุณไกสอนไก งามเมือง
ค่ะ
สี่สิบเก้าหมู่สี่ตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาเมตตาธรรมค้ำจุนครอบครัววันนี้
ค่ะ
เรามาเจอเจ้าของบ้านซึ่งกำลังทำ
ค่ะ อ่า ตามเรามาเลยค่ะ
สารสารอะไรนะสาร
สารเข่งอัน
สารเพลง
สาอุ้ยเข่ง
นี้เข่งสำหรับไก่
ที่ที่นอนน้องแมวที่นอนน้องแมว
ที่โนนน้องแมวโอ้สำหรับทาสแมวต้อง
อ่าที่นอนน้อง
โอ้ย
วันนี้ต้องได้ต้องต้องได้ไปสักหนึ่งอันละ
แมว ใช่ค่ะแล้วแล้วตอนนี้กำลังสานอะไรคะเนี่ย
เชิญครับเชิญผู้ชมเข้ามาดูนะครับนี่เป็นอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์
มีหลายไซส์เลยนะคะ
อ๋อ อันนี้เขากำลังสานที่นอนน้องแมวเหมือนกันนะคะ
อันนี้ขอขออนุญาตให้น้องแนะนำตัวกันครับน้องชื่อ
แนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อนายสันติภาพงามเมืองครับ
ครับ
ชื่อเล่นชื่อแนท
แนท
ค่ะ
ก็เป็นคนบ้านดอกบัวครับเพราะว่า
อ๋อ
อ่าที่ทำอยู่ก็คือเป็นที่นอนน้องแมวหรือว่าเป็นที่ฟักไข่ก็ได้ครับที่ทำอยู่
อ๋อแล้วแนทนี่จบการศึกษาจากที่ไหนครับเนี่ย
อ่าปอตรีที่ราชภัฏลำปาง
แล้วก็ตอนนี้ไม่ได้ทำงาน
อ๋อ
ตอนนี้เป็นครูอัตราจ้างที่โรงเรียนบ้านสันใหม่ครับ
สันเวียงใหม่วันนี้ตอนนี้ปิดเทอม
อ๋อสันเวียงใหม่
ใช่ครับ
ก็ใช้เวลาช่วงปิดเทอมมาทำ
ทำ
ช่วยครอบครัว
ค่ะ
สานเข่งนะฮะ สานเข่งตอนนี้กำลังสานตะกร้าน้องแมวอยู่
ใช่
ค่ะ
วันนี้ทาสแมวก็คงจะได้ไปสักหนึ่งอันสองอัน
ขั้นตอนในการสานมีไงบ้างอะคะ
อ่ะขั้นตอนแรกเลยก็เราก็เอานำไม้ไผ่ที่เป็นลำแบบนี้ครับมามา มาแบบเป็นหั่นเป็นท่อนๆแล้วก็มาผ่าเป็นซีกๆแล้วก็ซีกๆแบบนี้ก็ไปเข้าเครื่องอีกทีหนึ่ง
อืม อืม
แล้วก็รีดมาเป็น
อืม
รีดมาเป็นแผ่นบางๆ
บาง
เป็นแผ่นบางๆอ๋อ
นี้อ่าคุณผู้ชมดูนะครับเขาจะรีดมาจนเป็นแผ่นอย่างนี้ก่อนนะเป็นแผ่นอย่างนี้เสร็จแล้วเขาก็จะนำมาขานสานด้วยมือในผลิตภัณฑ์ทุกอย่างนี่ทำมือหมด
ค่ะ
ๆใช่
ทำมือหมดก็คือการ handmade และงานโอท็อปเป็นงานที่ชุมชนดอกบ้านบัวเนี่ยเขา
ใช่โห
ทำไปจำหน่าย
ใช่
แล้วก็มาตรฐานเขาก็คือเขาจะเป็นชุมชนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
อะไรรางวัลปีอะไรนะ
อะไรนะคะ
ได้รางวัลปีอะไร
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จริงๆได้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
เอ
เออ
และล่าสุดคือปี
อได้
สองพันห้าร้อยห้าสิบ
เออ
ใช
สาม
ค่ะใช่ค่ะ
่สองพันห้าร้อยสิบสามนี่แหละครับคุณชุมชนต้นแบบของ
ค่ะ ค่ะ
จังหวัดพะเยานี่ในส่วนของอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาวันนี้เราพาคุณผู้ชมนะครับในการ กิจอาสาพาชมนะครับเขาเรียกว่าศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง
ชุมชน
เพียงใช่
ชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงนะ
เศรษฐกิจพอเพียง
เขาได้ระดับประเทศเลยนะคะ
อ่ารางวัลระดับประเทศก็อยู่ที่ตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับคุณผู้ชม
อ๋อค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมสนใจจะซื้อผลิตภัณฑ์ก็สามารถ
เดินทางมาได้
มาแวะได้ ก็คือฐานที่หนึ่งฐานที่สองฐานที่สามที่สี่ที่ห้าข้างในมีเยอะแยะ
ค่ะ ค่ะก็จะอยู่ใกล้ๆกัน
ใช่ครับวันนี้ก็มาดูในเรื่องของการสานสานเข่งแล้วก็สานตะกร้าน้องแมว
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ใช้
อันนี้ราคาเท่าไหร่
อันนี้ถ้าเป็นราคาส่งก็ แปดสิบบาท ถ้าเป็นราคาขายใน TikTok
โอ้ไม่แพงนะ
คือขายใน TikTok คือ ร้อยห้าสิบบาท
โอ
ร้อยห้าสิบบา
อืม
้
ท
ร้อยห้าสิบ
ถ้าถ้าถ้า
ขายตาม
อ๋อ
เป็นส่ง
แพลตฟอร์มด้วย
ถ้าถ้าขายตอนนี้ก็แปดสิบบาท
แปดสิบบาท
แล้วตอนนี้เป็นครูอาจารย์จ้างสอนวิชาอะไรครับผม
อ่า สอนภาษาไทย แล้วก็คณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษ
อ๋อ
ที่โรงเรียนบ้านสันใหม่นะครับ แล้วแล้วก็เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สองด้วยครับ
อ๋อก็ใช้เวลาว่างในช่วงปิดเทอมนะ
อ๋อ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมากเลย
มาสานเข่ง
ใช้เวลานานไหมคะสานเข่ง
อ่าใบนี้ถ้าถ้าคนชำนาญจริงๆแล้วไม่นานนะว่าวันหนึ่งอะสานประมาณสักได้ประมาณสักยี่สิบใบได้เลยนะ
โอ
โอ้้ย
ยอดเลย
สุดยอดยี่สิบใบ
เก่งมาก
แล้วก็ขายหน้าบ้านนี้แล้วก็ลง TikTok ด้วย
ใช่อันนี้คืออันนี้คือเตรียมส่งว่าเขาจะมารับ มารับที่ที่บ้าน
อ๋อแล้วแล้วอย่างนี้ต้องทาทาทำสีอีกไหม
อ๋อ
อันนี้คือไม่เพราะว่าพอที่อ่าน้องแมวอะถ้าถ้าเราพ่นสีว่าลงสีอะคือน้องแมวมันจะมีกลิ่นซึ่งมันก็
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่ชอบนอน
อ๋อ
อันนี้ปาร์ตี้ได้เลย
อืมเวลาไปไหนแล้วก็หิ้วไป
อืม
มีใบเล็กๆอีกนะเล็กก็มีนะคะ
ดูแข็งแรง
อ๋อเล็กๆอย่างนี้นะ
ใช่
แมวเล็ก
มีมีไหมคะ
ตอนนี้ยังยังออออเดอร์มันมันมันยังไม่เข้ามามันก็เลยแบบไม่ไม่ได้ทำใบเล็ก
อ๋อค่ะ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิต
นี่เป็นฐานที่สองนะครับคุณผู้ชมครับฐานสุ่มไก่นะครับเป็นการจักสานสุ่มไก่
ฐานที่สองก็จะเป็นเรื่องของการทำสุ่มไก่จากไม้ไผ่รวกนะคะ ซึ่งการจักสานสุ่มไก่เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมา สุ่มไก่สานโดยใช้มือนะคะ แล้วก็จากเท่าที่เห็นแล้วมีหลายขนาดอยู่เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
เข้าไปชมได้นะครับ
โดยโดยมีเจ้าของการเรียนรู้เนี่ยก็คือคุณบัวนิ่มบัวหนิมใจอดนะคะซึ่งเป็นเป็นเจ้าของการสานสุ่มไก่ในวันนี้ของเราค่ะ
เอาอีกที โคมไฟ นี่ครับคุณผู้ชมครับอันนี้
มีหลายขนาดนะคะ
มีหลายขนาดนะครับนี่ สุ่มไก่นะครับก็บางคนก็ใช้ไปทำโคมไฟประดับบ้านห้อยอย่างนี้นะฮะ บางคนก็เอาไปครอบ สัตว์เลี้ยงนะฮะแต่ส่วนมากก็จะเป็นสุ่มไก่ ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรามาเจอเจ้าของบ้านก็คือยายหนิมนะครับ
ค่ะอ้าว
คุณใจ
ยายใจ
ใจอดใจอด
ใจอดอ่ายายหนิมใจอดเป็นเจ้าของบ้านซึ่งเป็นฐานที่สองก็คือการผลิตสุ่มไก่อันนี้สุ่มไก่มีหลายขนาดไม่ว่าจะเป็นใหญ่เล็กตอนนี้
ใจอด ค่ะ ใช่
ที่พี่เอถือและน้องติ๊กถือเนี่ยเป็นขนาดเล็กจะอยากถามยายหนิมว่าการทำสุ่มไก่เนี่ยเริ่มมายังไง
ค่ะ
ทำนานหรือยัง ทำมาตั้งแต่ ตั้งแต่ตั้งแต่รุ่นไหนอะไรเงี้ย
อ่าครับ
ตั้งแต่รุ่นไหนครับ
เจ้าเพราะว่าซุ้มไก่นี่เนาะเฮามีเฮามีไม้ไผ่อยู่แล้วเนาะ
ครับ
เฮาก็เอามาแปรรูปเป็นซุ้มแต่ก่อนก็สานซุ้มใหญ่อยู่
อืม
แต่ว่าซุ้มใหญ่ช่วงนี้มันก็ออเดอร์บ่ค่อยมีเนาะเฮาก็สานซุ้มน้อยเปิดห้องเป็นเบอร์เนาะ
อืม อืม
แปดเบอร์เก้าเบอร์สิบอย่างนี้นะ
อ๋อ
อันนี้เบอร์อย่างครับเนี่ย
อันอันนี้เบอร์อย่างเจ้า
อันนี้เบอร์แปดเจ้า
เบอร์แปด
เจ้า
อ่ะอันนี้อันนี้ไว้ไว้เนี่ยอย่างนะเจ้า
ไม่อย่างนี้มันเป็นสั่งออเดอร์
อันนี้เปิดเอาไปใส่โคมไฟเจ้าไปแต่งร้านแต่งอย่าง
อ๋อโคมไฟ
อันนี้มีออเดอร์แหละ
เจ้าเจ้ามีออเดอร์
อ๋ออันนี้ไอ้ใบกี่บาทครับเนี่ย
อ๋อ ไม่กี่บาท
อันนี้ถ้าส่งเป็นนี่กับสี่สิบบาทเจ้า
อ๋อสี่สิบไปห้อย
อ๋อสี่สิบบาท
มีเบอร์แปดเบอร์เก้าเบอร์สิบราคาเดียวกันเจ้า
น้อยที่สุดนี่เนี่ยได้ขนาดไหน
<laughs> น้อยที่สุดนี่เพราะว่ายายบ่เคยสาดกับเตี่ยแต่ยายจะสานได้
อ่า
เบอร์นี่เบอร์
เบอร์แปด
เบอร์แปด
แปด
นี่ของห้องเบอร์แปด
เจ้าเจ้า
ได้
เบอร์
เจ้า
ได้ได้หนิมมันย่างตั้งแต่เป็นสาวเลยแหละครับหรือว่าย่าง
แปด
อันมันก็อายุตั้งแต่สี่สิบห้าประมาณ
ตั้งแต่ตอนไหน อื
อ๋
นี้เริ่มทำมา
ม
อ
เนาะแต่ก่อนไหม
อ๋อตั้งตั้งแต่เปิ่นมีเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเปิ่นก็เลย
เจ้าเจ้า
อ่าย่างให้คนในหมู่บ้านเนี่ยมีอาชีพเสริมมันก็
เจ้าเจ้า
อ่า
กับไม่บอกว่าเป็นงานฝีมือว่าจะเป็นเข่งเป็นซุ้มไก่อย่างเปิ่นก็มาให้
เจ้าเจ้าเพราะว่าเขามีไม้ไผ่ของเขาเนาะเขา
อ๋อ ไม่ใครอยู่ในป่าขนาด
อ๋อ
เจ้าเจ้าเป็น
อ๋อ
มีไม้ไผ่เป็นที่สปกเนาะเขาเขากะมีไม้ไผ่เขาขายเป็นลำก็ได้ราคาบ่
อันอันนี้อันนี้คือไม้ไผ่ที่สวนยายหนิมเลยนะเจ้าอ๋อ
บ่นัก เจ้าเจ้าเจ้า เขามาแปรรูปอีมันก็ได้
ยายหนิมเจ้าอันอันนี้วันหนึ่งสารได้กี่อันนะเจ้า
ถ้าเขาเตรียมไม้ไว้หมดนี่สิบลูกได้อยู่เจ้า
สิบลูก
สิบอืม
เจ้า
ใจมือหมด
เจ้า
แต่เชื่อใจใจเครื่องรีดจะนี่คือเป็นจะนี่ก่อน
เครื่องรีดนี่คือว่าบางครั้งเขาเอารีดกับเครื่องมันมันก็จะแตกอะเจ้า
อ๋
เอี้ย
อ๋อโอ้โอ้
อ
เขาเอาเอาเส้นเดียวอีหน่อย
สมมา
อืม
เอาเฉพาะผิว
อืม
ต้องบางกว่านั้นเนาะ
แล้วเวลาบางเกิดมันแตกเอียเวลาเขาสานมันจะเด้งออกอะเจ้า
แล้วนี่ต้องเอามือให้รีดแบบนั้นนะ
อ๋อ
เจ้าเขาต้องจักจักให้มันเส้นพอดีไหลไหลเลาะตีว่ะคือมันบาง
อ๋อเดี๋ยว
อ๋อบาง
พอดี
เอามีดไล่อีกที
เจ้าเจ้าเจ้า
ไล่อ๋อ
มีดขูดขูด
มีดไล่เหมือนกัน
จนบางอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมดูนะคุณผู้ชมมันบาง
เจ้า
เออ
ขนาดนี้เลยนะครับ
กว่าจะได้มาเป็นแบบนี้ไม่
เจ้ามีแผล
ใช่
ได้ง่ายนะ
ไม่
ตรง
คะเนี่ย
งั้นมันจะสานไม่ได้ใช่มันจะสานไม่ได้มันจะเด้งออก
ก็มีอยู่ มีอยู่ แต่ว่าเขา
มันจะแตกค่ะ
แบบว่ามันมีไม้มัดห้องไม้เสี้ยนไม้อย่างกะปักอยู่อ๋อตรงมี
ใช่ เออก็ดูมือเลยดู
นี่
เจ้าเจ้า
มืออ่า
เออ มือของยายหนิมนี่แบบว่าแข็งแรงมากเออ
แข็งมาก อย่างที่น้องน้องติ๊กถือนะครับคุณผู้ชมครับอ่ามันจะเป็นบางขนาดนี้นะแล้วก็ถ้าถ้ามันไม่บางมันก็จะเด้งออกนะ
แข็งแรงมาก อืม เด้งออกใช่
อย่างเงี้ยใบละสี่สิบบาทครับคุณผู้ชมก็ที่
ค่ะ
ถือว่าไม่แพงนะคะ
สนใจสามารถออเดอร์ได้เลย
ออเดอร์
ออเดอร์มาที่บ้านบัวตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาไปทำโคมไฟห้อยร้านกาแฟอะไรเงี้ยนะครับครับผมโอเคนะครับผมครับขอบคุณเจ๊หนิมครับ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะไว้ ค่ะขอบคุณค่ะยายหนิมค่ะ
เจ้าโชคดีโชคดีเจ้
เจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดูฐานต่อ
าโชคดีทุกทุกคน
เจ้าค่ะ
ไปนะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับเราตอนนี้จากที่เราพาคุณผู้ชมนะครับ ไปเที่ยวฐานที่หนึ่งที่สองและฐานที่สามที่สี่เนี่ยก็จะเป็นฐานเรื่องเกี่ยวกับการจักสานในหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นสุ่มไก่ เป็น
ไอจักสานที่เป็น
ตะกร้าแมว
แมวใช่
แล้วก็ตอนนี้เรามา
อยู่ที่
อยู่ที่
ของฐานพลังงานทดแทน
ครับ
ค่ะของคุณลุงเสาแก้วใจบาน
ใช่ครับเป็นชุมชนต้นแบบพลังงานทดแทนตามแนวพระราชดำริเป็น
ค่ะ ค่ะ
ฐานกิจกรรมในการเรียนรู้เตาแกบชีวมวลนะครับ ซึ่งลุงเสาแก้วนี่ก็คงจะเป็นคนที่ผลิต
ค่ะ
แล้วก็ สำนักงานพลังงานจังหวัดพะเยาก็คงจะ ได้มา มอบเขาเรียกว่าชุมชนต้นแบบพลังงานทดแทนตามแนวพระราชดำริให้คุณลุงนะครับ วันนี้เรามาเจอคุณลุงเสาแก้วครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณลุงครับ
ครับสวัสดีครับ
เอ
ค่ะ
อไปตีตีเนี่ยเป็นไงเนี่ยเต๋าชีวมวลแหละ
ครับ
ค่ะคุณลุงลองเล่าให้ฟังนะเจ้าว่าเป็นจะได้พ่องอะค่ะเกี่ยวกับไอ้เต่าแกบชีวมวลนะคะ
อ๋อ อืม ครับ
คือแรกเริ่มเดิมทีมาผมก็บ่ได้เป็นช่างเป็นหยัง สักอย่างนะครับ
ครับ
เจ้า
ก็คือ หลังจากเกษียณมามันมันว่างก็เลยมาคิดทำเล่น
อืม อ่าคุณลุงเนี่ยเนี่ยการอย่างครับตอนตอนที่ก่อนเนี่ย
ๆก่อนเป็นนักการภารโรง
อ๋อพันลงอยู่โรงเรียนนี่พอดีนะครับเนาะอ๋อมาเนี่ยเล่น
อ๋อ ไม่ใช่เล่นๆ
เนี่ยเล่น
ๆลองผิดลองถูก
เจ้า
ๆครับลองมาเรื่อยๆก็ มาลุ้นมาก็เป็นผลสำเร็จ
อ๋อเป็นเตาชีวมวล
อ๋อ
เตาแก๊ส
อ่าเตาแกบก็คือเนี่ยเนี่ยจากไอ้ถังสองร้อยลิตรนี่แหละ
เต่าแกบ ญาติจะได้นะคะ
ไม่ใช่ครับมันเตาเล็กเตาน้อยๆเตา
อ๋อเป็นเตาน้อย
ครับ
ค่ะ
เตาเตาใส่เบอร์หก
อ๋อ อ่า
ใส่เล็กเบอร์หกนี่
มีมีตัวอย่างครับนี่
มีมีได้สาธิตให้ดู
เจ้า
อ่าเดี๋ยวสาธิตหน่อยตอนนี้
ก็ได้
ค่ะ
อ่าครับผม
ค่ะ
อ๋อมันมันจ่วยมันจ่วยจ่วยจ่วยจะได้พ่อครับนี่
คือมัน ช่วยประหยัดพลังงาน แล้วก็ประหยัดรายจ่ายด้วย
อืม กระใจแกบบ้าน
อืม
ใจใจแกบธรรมดาบ้านเราเนี่ย
เฮาเนี่ย คือ
ค่ะ
แกบโค
หลังจากสีเข้า
ครับ
อ๋อเอาแกบโค้ง
ก็แกบ
เอาแกบมา
มา
ก่อนมันก็แกบของอยู่หันมาได้แล้วก็
อืม
เลย เลยหันเอามามาทดลองพอ
อื
ก็เลยเกิดประสบความสำเร็จ
ม มันใจได้
ครับ
อ๋อแล้วก็ส่วนรายการมันก็เข้ามาดู
ครับมาดูทุกหน่วยงาน
อ๋อ ดูทุกหน่วยงานมันก็เลยกลายเป็นเป็นชุมชนต้นแบบในเรื่องของเตาเตาพลังงานชีวมวลก็
อ๋อ
ครับ
คือใจแกบแกบจากการสีเข้าเพราะว่าเพราะว่าชุมชนบ้านบัวนี่ปลูกข้าวกันตัว
ค่ะ
เวลาเขาสีเข้าแกบพงก็จะเหลือเนาะ
ค่ะ
ธรรมดาบ้านเราก็สีข้าวกินกันอยู่แล้วเนาะมา
ค่ะ
อ๋อ
เรา
งั้นวันนี้ลุงจะทำขั้นตอนให้เขาพอกันนะคะ
ครับ
หรือว่า
ว่าวิธีการ
ได้ได้
มีตัวอย่างเนาะ
ยากจะได้พ่องอ่าแล้วเดี๋ยวเขาไปพอกัน
ได้ แล้วเราก็ไปดูครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ปรุงเปลี่ยนเป็นแบบนี้
อ้าวเอาเลยครับ
อืมอ่ะเอาเลย
ก็การการใจนี่ใจจะได้ใจเอี้ยนเนาะ
ครับใจใจ
แล้วก็เอาแกบใส่จะได้แกบใส่นี้ใส่
ใจแกบไปไหน
เออ
หน้าก็ลุงแกบนี่
ใจแกบประมาณกิโลกึ่งใจ
แล้วก็ใจล้มเป่า
ใจล้มตัวนี้เป่าเขา
อ๋อ
แล้วก็ใจงานได้ เกินชั่วโมงครับ
อืมคือใจหุงต้ม
ได้หมดหนึ่งเข้าก็
ต้มน้ำนึ่งข้าวได้หมดอ๋อ
ครับ
อ๋อ
นี่เตาเตาเขาเรียกเตาประหยัดพลังงานคุณผู้ชมใช้ ใช้เขาเรียกว่าแกบนะแกบจากการ
แก่
ถ้าเก็บดำมันเหลือที่นี่เขาก็เอาไปไปทำเป็นปุ๋ยเป็นอย่างนี้
การสีข้าว อ๋อหลังจากเสร็จแล้วก็เอาไปปุ๋ย
อ๋อ เออทำเป็นปุ๋ย
ต้นไม้ได้
ใช่ อ๋อ
ต้นทุนเนี่ยเท่าไหร่ครับ ต้นทุนนี่กี่บาท
ต้นทุนมันมัน ผมกูเตี๋ยวผมขายมาก็ประมาณ สามพันนะครับ
อืมก็ก็ราคาก็ใช้ได้อยู่นะ
ใช้ได้อยู่นะ
สามพันแต่ว่าแต่ว่ามันใช้ได้นาน
ใช่
แล้วมันก็เออนั่นๆเห็นไหม
นี่เก็บดำ
อ่าแกบดำแกบดำเอาไว้ใส่ต้นไม้
แกบดำ ใช่
หลังจากที่เราใช้เตาเสร็จแล้วแล้วก็ใช้ใส่ต้นไม้ นะมันเป็นประโยชน์นะครับคุณผู้ชมครับอ่าเราใช้เขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ในหมู่บ้านเนี่ย
ใช่
มาทำประโยชน์ไม่ว่าเราเราเราไม่ได้ทิ้งเนาะอย่างเช่นการสีข้าวมันก็จะเหลือแกบ
ค่ะ ค่ะ
แกบบางครั้งนี่มันจะเป็นเหมือนกับเปลือกข้าวเนาะใช่ไหม
ใช่เปลือกข้าวใช่ใช่
มันก็จะมีอาที่เอาไปให้อาหารสัตว์ก็อีกแบบนึง
อ่าไอ้ที่มัน
อ่า เอ่อที่มันเหลือที่เป็นกากใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันไม่รู้จะไปทิ้งไหนบางคนก็ไปใส่ต้นไม้
เหลือมาทำนี่ ก็อีก เขาก็เลยมาใช่
คุณลุงก็เลยคิดว่าเออการนำแกบเนี่ยมาทำเป็นเชื้อเพลิงเพื่อประหยัดพลังงานเนี่ย
ค่ะ
มันมีประโยชน์กับชุมชน
ค่ะ อันนี้มันเป็นภูมิปัญญาจริงๆนะ
โอ้แล้วก็ตามแนวพระราชดำริด้วยนะครับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ พอเพียงใช่
ของ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
ค่ะ
ท่านก็ได้มอบแนวทางให้กับชุมชนต่างๆเพื่อนำน้อมนำไป
ชุมชน
ปรับใช้ในชุมชน ของตนเองซึ่งคุณลุงเสาแก้วนี่ก็เป็นข้าราชการภารโรงอดีตภารโรงโรงเรียนบ้านดอกบัวบอกบัวเนี่ยนะ
ค่ะ บ้านค่ะ
พอเกษียณอายุมาแล้วก็หากิจกรรมที่จะต้องทำก็เลยลองพัฒนาขึ้นมานะจนเป็นเตาชีวมวล โดยสำนักงานพลังงานจังหวัดพะเยาก็ได้มอบรางวัลให้คุณลุงนะ
ค่ะเราจะ
เพื่อที่เป็นเป็นนวัตกรรมในการประหยัดพลังงานนะลอง
ใช่
แต่แต่เราต้องอัดให้มันแน่น
ดู อ่าแล้วจากนั้นพอเราแกบใส่ไปแล้วหรือเปลือกข้าวเนี่ยเราก็ต้องอัดให้แน่นก่อนในในขั้นตอนนะขั้นตอนของการการ
อ่าอ่า อ่าอ่า
การ
การทำ
อ่า
เพื่อเราจะได้ใจพลังงานนานๆหน่อย
อื
อ๋อ
เพื่อเราใส่หลวมๆแบบนี้เราก็ได้ได้แค่นี้
ม ได้แป๊บเดียว
ได้แป๊บเดียว
เดี๋ยวเราก็จุดไฟใส่บุ้มเลยเนาะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูการสาธิตของคุณลุงนะเดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะไปไปไป
อ่า เดี๋ยว
เก็บเก็บนี่ถ้าจะฝนตกเล็กๆน้อยๆเป็นอย่างนะครับ
ปรับใช้ อ๋อถ้ามันชื้นก็ไม่เป็นไร
เออถ้ามันชื้นใช่
เป็นได้
อ๋อค่ะ
เอาเลี้ยงเลี้ยงเอาได้หมด
อ๋อนี่ถึงขั้นตอนแล้วนะ
ปกติหนึ่งชุดหนึ่งชุดมันจะมีไส้เต่าตัวนี้
อ๋อ อ่า
ได้กู้กันไป
ได้ได้ตุ้งขาตัวเอง
อ๋อ
ได้หมด
ได้หมดเลยอ๋อ
สามพัน
ครับ
อ๋อ
ใจเล็กต้องใจเล็ก
ครับใจเล็กแต่ก่อนผมใจ
ใจเล็กอื่นได้
ก่อนผมใจต่อใจหินปรากฏว่า
แตก
มันมันค้น ค้นใจทั่วประเทศ
อ๋อ
ผมส่งทั่วประเทศนะครับ
เออเออ
ออกไปแถวประเทศลาว
เออ
อ๋อ
ที่นี่ส่งไปไกล
แตก
เขาหัวมันแตก
อ่านี่ต่อ
มันนักด้วย
ต่อไอ้หินไอ้ตัวตีไปแล้วไม่แปลงสาว
นะ
เสาเสาบ้าน
บ้าน อ่านี่ก็ใจเล็กเอา
อ๋อ ค่ะ
ใช้คุณแต่คุณผู้ชมก็ใช้ท่อใยหินได้นะเอาไปปรับไปที่บ้านได้นะ
เออ อ่ะ
ไม่ไม่ต้องถึงทำถึงขนาดท่อเหล็กนี้เดี๋ยวลุงลุงจะสาธิต
เนี่ยทำแบบง่ายๆจะทำได้แล้วครับ
อ่า ง่ายๆ
ค่ะเดี๋ยวลุงจะสาธิตให้ดู
เดี๋ยวลุง ลุงสาธิตนะต้องใช้ลมเป่า
ค่ะ
ก็ขั้นตอนก็เล็กน้อยก็เล็กน้อยก็ลงทุนครั้งเดียวนะ
อืม
ลงครั้งเดียวตอนนี้ดูดูดูน่าจะใช้มาหลายปีคุณลุงใช้มาหลายปียังครับเนี่ย
ปีผมเริ่มตั้งแต่ปีห้าห้าสองครับ
ห้าสองปีนี้หกหกโอ้ยไอ้เปิดแล้ว
ห้าสอง เปิดแล้วค่ะ
นี่ใช้พัดลมประดิษฐ์เอง
เจ็บครับประดิษฐ์เองหมดครับ
ประดิษฐ์เอง เราจะใช้ลมอะไรก็ได้
โอ้ นี่ไงผลิตเองเออ
แล้วแต่อ๋อพัดลมประดิษฐ์เองมอเตอร์
ไอ้นี่มาเป็นใจกับคอมพิวเตอร์
อ๋อใช้กับคอมพิวเตอร์
อ๋อ ค่ะ
มันพอเป็นพอระบายความเย็นนะ
อ๋อ
ค่ะ
โอเคโอเคก็มาทำมาเป็นพัดลมเราต้องใช้ลมช่วยนะครับลมช่วยในการเป่า ให้ให้ ให้ไฟมันลุกโชน ดูเราดู
ต่อไปคุณลุงทำไงต่อไปคะ
ไม่ต้องใช้แก๊ส ไม่มีแก๊ส
ผมมีแก๊ส
ไม่มีอะไรสักอย่าง
มีแก๊สอืม
ใช้
แจ๊แก๊สธรรมดามันเนาะ
ค่ะ
เปลือกข้าวแกบธรรมดาเนี่ยอ่าดูละ
โอ้ยลุงระวัง
โอ้ยระดับนี้แล้ว นี่นี่ก็มา
เราไม่เราก็กลัวจะไหม้ที่มือคุณลุง
ไม่ อ๋อเราก็ต้องจุดไฟก่อนนะครับ แล้วก็ลมเป่าให้ข้างล่างเนี่ยมันมี อ่าเขาเรียกว่ามีลมขึ้นมา
ค่ะ
อ่าเสร็จแล้วก็เอาฝาวาง
เตา
เออ
อ๋อ
โอ้ยดูไฟ
ไฟแรงเหมือนกันนะเนี่ย
ครึ่งชั่วโมง
ทาน เขาใจหม้อธรรมดาหม้อน้อยๆให้อยากกินตั้งนอกอย่างก็ได้เขาก็
ค่ะ ค่ะ
เอาวางได้เลย
เอาจากตัวเตาตัวนี้ไปไปวางได้เลย ถ้า
อ๋อ
สำหรับหม้อใหญ่
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็เหมือนเตาแก๊สนี่
เตาแก๊สใช่
อ่านี่จะต้มน้ำ
ต้มน้ำได้
อันนี้ใช้ได้ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
อ่า
อ๋อ
ครับการสาธิตเตาชีวมวลของคุณลุงเสาแก้ว
อืม
อ่า
มันนั้นถ้าเขาตั้ง ตั้งหัวตั้งตัวน้ำมันก็
ได้นี่บอกมีดำเลยอ่ะ เออ
ก็ควันไม่มีด้วยนะคุณผู้ชมไม่มีควันนะ
ใช่ใช่ไม่มีควัน
ไม่มีควันแบบที่เราใช้ถ่านเนี่ยควันมันจะ
เออเป็นมลพิษทางอากาศอีก
โอ้โห โอ้ยนี่ดูควันไม่มี
ไม่มีควันไม่มีกลิ่น
ไม่มี
ไม่มีกลิ่นด้วย
อ๋อเออกลิ่นไม่มีใช่ใช่
กลิ่นแก๊สก็ไม่มี
โอ้โหได้กลิ่นไฟกลิ่นไฟแบบอ่อนๆ
เออ กลิ่นเออเออใช่
ครับก็อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับก็เป็นเตาเผาขยะ นะนี่ก็เป็นนวัตกรรมอีกนวัตกรรมหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับก็สามารถเอาขยะแห้ง จะเปียกได้ไหม ไม่ได้
ต้องแยกต้องแยก
ยังแยกก่อน
อ๋อต้องแยกขยะออกก่อน
เผาไม่มีควันด้วย
ค่ะ
โอ้
ติ๊กดูสิอ่า
ค่ะ
จริงๆน่าเอาไปขยายผลต่อนะ
ใช่นี่น่าจะเข้าไปในอาหารพันดีเรานะ
อ่า
แต่ก็สามพันบาทเหมือนกันใครสนใจ
ค่ะ
ใครสนใจแต่ว่ามาเรียนรู้ได้ไหมมามาแบบว่าเอาส่งทหารมาแบบว่ามาสอนทำได้ไหมว่า
ได้ครับได้ ได้ได้เลยครับ
นำไปทำในค่ายอ่ะ
ครับพร้อมพร้อม
เวลามีขยะ
พร้อมจะ
เผยแพร่
สอนฟรีอยู่ดี
สอนฟรีด้วย
อ๋อสอนฟรีด้วย
คือคือเป็นอาสาพลังงานอยู่แล้ว
เออเป็นอาสาพลังงานสอนฟรีเดี๋ยวเราจะส่ง
อ๋อค่ะ ส่ง
น้องๆ
ค่ะน้องทหาร
เออมาเรียนรู้กับลุงว่าการทำเตาเผาขยะแบบไร้ควันเนี่ย
มาเรียนรู้
สามารถขยะแห้งขยะแห้งต้องแยกก่อน
ครับ
เป็นเศษข้าวก็ให้ให้ให้สัตว์ไป
ครับ
ให้สัตว์เลี้ยงไปแล้วก็ที่เหลือก็เอาเผาได้
ถ้ามัน ถ้ามันเปียกเล็กๆน้อยๆมันเป็นอย่างสวนกันประมาณกับส่วนนี่นะ
ก็คือเอาขยะใส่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 ให้เต็ม
อ๋อ
ครับเต็ม
เต็มไหมเต็ม เสร็จแล้วก็จุดไฟเลย
ค่ะ
จุดไฟครับผม
แค่นั้นนะ
ห้ามจุด ห้ามจุดข้างล่าง
อ๋อจุดข้างบนเดี๋ยวมันจะ
อ๋อจุดข้างบน
ครับ
ลามลงไปเองปล่อยมันไป
ครับถ้าถ้าจุดข้างล่างนี่มันก็ผลผลหมอกควัน
อ๋อต้องจุดข้างบน
อ๋อ
เขาจะอยู่บ่ได้
ไม่พอจุดข้างบนไปมันก็ค่อยๆนั่นไป
ครับไม่ลุกไปเลยเลย เนี่ยขนาดเปิดห้ามห้ามเผานะผมยังยังเผาผมมีถึงมีควันเลย
อืม อ๋อเพราะเขาเผาไม่มีควันไม่มันไม่เป็นมลพิษทางอากาศ
ก็นี่ไงเตา
มันมีควันก็มีแป๊บเดียวแม่
อ่าร้อนเออ
เออ
ตอนตอนที่มันไม่มาเต็มนี่นะมันยังมีอยู่มี
ค่ะ
เออ
น้อย
นั่นนั่นนั่นขายนั่นก็ขาย
นี่ส่งอบตส่งทุกส่วน
นี่นี่นี่มีคุณผู้ชมสนใจก็มาจับจ่ายได้จะซื้อได้
อ๋อ ในราคาสามพันบาท
สามพันบาท
ครับสามพันบาท
นะครับ เขาบอกว่าได้จากจิตอาสาเราก็อาจจะมีส่วนลด
มีส่วนลดไหมคะ
มีส่วนลด มีส่วนลดเลยครับคุณผู้ชมครับขอบคุณคุณลุงอีกครั้งนะครับ
นี่ มีส่วนลด ค่ะขอบคุณค่ะคุณลุงสองแก้วใจบาง
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณ
นะคะขอบคุณค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราพาทั้งน้องกิ๊กทั้งพี่เอ๋มาดู
ค่ะ
ความเป็นธรรมชาติของอุโมงค์ไม้ไผ่ที่ขึ้นชื่อของบ้านบัว
ค่ะ ค่ะ
ครับความสวยงามธรรมชาติของไม้ไผ่ก็เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์นะครับมหัศจรรย์ที่
ค่ะ
หลายๆพื้นที่ถ้าเราปลูกไผ่เราก็จะสามารถใช้ประโยชน์ของมันได้หลายๆอย่างไม่ว่าในการ
ทำเข่ง จักสานสุ่มไก่ค่ะ
แล้วก็หน่อไม้ที่สำคัญ
หน่อไม้ก็กินได้นะคะ
ใช่หน่อไม้ทุกอย่างของไผ่มีประโยชน์นะครับก็
ค่ะ
ลำต้นมันก็ใช้จักสานหน่อไม้ก็ไว้กิน
ไอกิน
นะครับนี่ก็เป็นสิ่งสวยงามตามธรรมชาติแล้วก็สิ่งที่บ้านบัวมีสิ่งวิเศษเหล่านี้ทำให้พวกเขาได้รับรางวัลถึงสามปีในเรื่องของ
เศรษฐกิจ
หมู่บ้าน
หมู่บ้านเศรษฐกิจ
ต้นแบบของเศรษฐกิจพอเพียงระดับประเทศค่ะ
ตั้งแต่ปี
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ
ครับจนถึงสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม วันนี้เราสามคนก็คงจะต้องปิดการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับก็อย่าลืมนะครับสายด่วนจิตอาสา
ค่ะ จิตอาสา ค่ะ
เบอร์หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ค่ะสามารถโทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
ค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะครับหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์สำหรับ ผู้ที่มีเรื่องเดือดร้อน
ค่ะจิตอาสาช่วยเหลือทุกคนได้
ได้ครับ
ค่ะค่ะวันนี้
วันนี้เราสามคนลาคุณผู้ชมเพียงนี้นะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใด